ไม่ต้องมาซูมเลย
เอาเหนียงมา
เอ๊ะเรามีไลน์กันบ้างเนี่ย
แล้วไง นี่ชอบไปซูม
โหหล่อหล่อมากหล่อมาก
รู้แล้วว่า
ขาวเชียว
ไปตกข่าวพอดี ก่อนที่
ตึง
สาวของแก๊ปชอบยิ้ม
หันหน้ามา ตาตา
มันยิ้มไม่ทันนะตาเป็น เหมือนยิ้มไม่ทันอะ มันแบบคนอื่นเขายิ้มไปแล้วแก๊ปแบบ
อันนี้ใหญ่ เขินที่เขินเขิน
โอ้ นี่ยิ้มแย้มเป็นเด็กอีกครั้ง อ้วน